ครับวันนี้มาติดฟิล์มความเข้ม 40% ที่ร้านหมูกระทะ ลาซานหมูกระทะนะครับ มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มของทีมช่างขั้นเทพ ฟิล์ม 40% มองออกจากภายในนะฮะ จะใสเคลียร์ กันความร้อนได้ ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ช่างทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยนะฮะตอนนี้กำลังจะเข้าฟิล์ม ใสๆเกลี่ยๆกัน UV ได้สูงกันความร้อนได้สูงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามหน้าเพจนะครับบริการติดฟิล์มเคโรฟิล์มหรือคอคนรักฟิล์มได้ครับ